คุณผู้ชายถ้าหากเห็นคลิปนี้อยู่ อย่าเพิ่งเลื่อนผ่าน เดี๋ยววันนี้จะพามารู้จักโรคต่อมลูกหมากโต หรือที่เราเรียกว่า BPH ที่มักเกิดในคุณผู้ชาย ต่อมลูกหมากคืออะไร ต่อมลูกหมากเป็นต่อมเล็กๆ มีรูปร่างคล้ายเม็ดเกาลัด อยู่ล้อมรอบท่อปัสสาวะส่วนต้น มีความสำคัญต่อการเจริญพันธุ์ในเพศชาย คือทำหน้าที่สร้างน้ำเลี้ยงอสุจิ แต่พอผู้ชายเราเนี่ยมีอายุมากขึ้น โดยเฉพาะอายุ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ปีเนี่ย ต่อมลูกหมากหรือเม็ดเกาลัดเนี่ยมันจะโตขึ้นผิดปกติ จนไปกดเบียดท่อปัสสาวะทำให้แคบลง ส่งผลให้เกิดปัสสาวะขัด ปัสสาวะบ่อย โดยเฉพาะตอนกลางคืน กลั้นปัสสาวะไม่อยู่หรือต้องเบ่งปัสสาวะ ปัสสาวะไม่พุ่งสะดุดเป็นช่วงๆ ปัสสาวะไม่ออกเฉียบพลันหรือปวดปัสสาวะรุนแรงมาก ภาวะแทรกซ้อนที่ตามมาก็คือกระเพาะปัสสาวะอักเสบ ปัสสาวะเป็นเลือดเพราะต่อมลูกหมากบวม หรือเกิดไตเสื่อมไตวายได้ ปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีข้อมูลชัดเจนว่าสาเหตุหลักของโรคต่อมลูกหมากโตเนี่ยคืออะไร แต่เชื่อกันว่าสาเหตุเบื้องต้นเนี่ยน่าจะมาจากฮอร์โมนของเพศชายที่ไม่สมดุลทำให้ต่อมลูกหมากเนี่ยโตขึ้น การรักษาเนี่ยก็ทำได้หลายวิธีแบ่งตามระดับความรุนแรง รักษาได้ทั้งปรับพฤติกรรมและกินยาหรือการผ่าตัด เช่น การทำ ที ยู อาร์ พี เป็นการใส่กล้องขนาดเล็กที่มีลักษณะคล้ายท่อเล็กๆ เรียกว่า Resectoscope เข้าไปในอวัยวะเพศชาย ผ่านท่อปัสสาวะและขึ้นไปยังต่อมลูกหมาก จากนั้นแพทย์จะใช้ห่วงไฟฟ้าที่ปลายกล้อง ตัดชิ้นเนื้อเยื่อบริเวณต่อมลูกหมากที่มีการอุดตันออกมา จากนั้นจะปิดเส้นเลือดดังกล่าวกับดังเดิมและล้างทำความสะอาดบริเวณดังกล่าวเพื่อชะล้างเนื้อเยื่อออกมาให้หมด